เออนะครับก็ขอบคุณนะครับอืมนะครับนะนอกนั้นก็เป็นเรื่องของทวีสอดส่องช่วงหลังนี่ก็ทวีก็งานเข้าเยอะเริ่มตั้งแต่ไปรับงานแตงโมแตงโมเนี่ย อัจฉริยะเพื่อนรักผมก็ไปร้องไปเนี่ยแตงโมก็ยังไม่รู้ว่าใครฆ่าแตงโมนะ นะครับตำรวจคนไหนปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก็ยังไม่นั่นน่ะก็ ดี เอส ไอ ก็ไปตรวจสอบตำรวจเดี๋ยวตรวจเดี๋ยวก็ตำรวจก็จะไปตรวจสอบกรมราชทัณฑ์ ว่าทำไมโจ้ โจ้ถุงดำถึงอยู่ดีๆก็เอาผ้าขนหนูมาแขวนคอเสียชีวิตนะครับก็ตรวจไปก็ตรวจมานะครับ ดี เอส ไอ ก็ตรวจสอบตำรวจคดีแตงโมนะ ผ่านไปนานแล้วฝากอธิบดีนะครับ อยากจะถามนะครับใครฆ่าแตงโมครับอยากรู้เหมือนกันครับ นะสุดท้ายแล้วกลัวจะเหลวไม่ได้อะไรนะครับตำรวจคนไหนปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะฮะ นะครับนะทวีสอดส่องวันนี้ก็ พูดผิดพูดถูกหลายเรื่องนะครับพี่ทวีนะเพราะว่ารับงานใหญ่มาเยอะนะตั้งแต่หัวสวหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนตอนแรกก็จะเป็นซ่องโจรอ้างยี่ทำไปทำมาก็ไม่รู้ มันเกิดอะไรขึ้นที่บ้านจันทร์ส่องหล้าตอนนี้เหลือแต่ข้อหาฟอกเงินฟอกเงินก็ไม่รู้จะไปไหวหรือเปล่า นะนะครับแล้วทวีก็โดนร้องทั้งจริยธรรมร้ายแรงมาตราหนึ่งห้าเจ็ดโดนตั้งกระทงกระทู้สวเตรียมสอยอยู่ นะครับอ่านะครับก็ตอนนี้พี่ทวีก็หนักนะ และโจ้ถุงดำก็โดนลูกน้องรายงานผิดผิดถูกถูก นะขนาดความกว้างของผ้าขนหนูจากนิ้วก็บอกเป็นเซน คนก็มาด่าทอพี่ทวีกันนะครับ โจ้ไม่ได้ป่วยจิตเวชก็ไปบอกว่าจิตป่วยจิตเวชทั้งๆแค่วิตกกังวล ข้างๆห้องกับลูกน้องก็รายงานบอกเป็นผู้หญิง นะพี่ทวีก็เลยบอกว่าข้างๆเขามีเมนที่ไหนได้ไม่ใช่ผู้หญิงกลายเป็น แอล จี บี ที คิว นะพี่ทวีก็ยังบอกไป แอล จี บี ที คิว ก็ไม่มีเมนนะช่วงนี้พี่ทวีรู้สึกว่า อาจจะนอนน้อย เป็นกำลังใจพี่ทวีนะช่วงนี้รู้สึกว่างานมันจะเข้าเยอะเหลือเกิน นะพูดผิดๆถูกๆอะไรครับอย่าไปหลงเชื่อลูกน้องเยอะ นะครับเนี่ยกรมราชทัณฑ์คุกเคิร์กก็โดน ด่าทอทั้งวันนะโซเชียลแม่งด่าชิบหายเลยนะพี่ทวีก็ต้องเปิดคุกเปิดอะไรเขาดูนะใครอยากดูเข้าคุกก็ไปดูได้เลย นะครับต้องอะไรที่พี่น้องประชาชนก็สงสัยก็ต้องเปิดให้ดูหมด ผ้าขนหนูอยู่ไหนศพอยู่ไหนอะไรต่างๆก็ต้องเปิดเผยกันเต็มที่ นะครับแต่อย่าไป ไปสาธิตวิธีการ ทำร้ายตัวเองวิธีการผูกคอนะฮะเห็นมีผู้ดำเนินรายการคนหนึ่งไปสาธิตวิธีการ ผูกคงผูกคอทำไม่ได้นะนะแล้วไปเอานักข่าวมาเป็นตัวทดลองในในขณะจัดรายการนะครับก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสม นะเข้าใจนะครับว่าต้องการเรตติ้งแต่ต้องต้องระวัง อย่าทำอะไรที่มันเกินอะไรไป นะครับอย่าให้มันเกินไปนะฮะ นะครับในวันที่ผมไปออกไทยรัฐ นะครับเขาก็เอาผ้าขนหนูมาจะให้สาธิตผมก็ยังบอกพิธีกรเลยอย่าไปสาธิตนะ นะครับอย่าไปสาธิตมาจะเอาผ้ามาเที่ยวไปผูกคอ นักข่าวมาผูกคอคนนั้นคนนี้เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม นะครับไปสาธิตวิธีการทำร้ายตัวเอง ให้มันเสียชีวิตให้มันตุยมันทำไม่ได้ไม่ควรทำมันมีจรรยาบรรณสื่อมีกสทชดูแลนะครับนะครับไม่ใช่ว่าจะทำอะไรเพื่อเรตติ้งไปหมดนะ นะครับก็เริ่มมีการวิพากษ์วิจารณ์แล้วสื่อสมัยนี้ก็ จรรยาบรรณก็ลดน้อยถอยลงนะครับ นะครับเข้าใจนะ นะครับแล้วก็มีเรื่องอะไรครับเนี่ยเต้มงคลกิจนะโดนปปช ชี้มูลมติเจ็ดต่อศูนย์ผิดจริยธรรมร้ายแรงใส่ร้ายศักดิ์สยาม นะแพร่โควิดนะครับก็เนี่ยถ้าถ้าผิดจริงส่งศาลฎีกาก็เล่นการเมืองไม่ได้ตลอดไปตลอดชีวิตก็จบชีวิตนะครับเต้มงคลกิจก็ต้องไปเป็น เด็กช่างกลเหมือนเดิม นะครับนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเป็นนักการเมืองนะครับอ่าเข้าใจนะ นะครับอ่านะฮะ นอกนั้นก็เป็นเรื่องของอะไรครับ อ่าเรื่อง อ่าพวกใส่ร้ายคดีแตงโมนะครับ นะไลฟ์สดใส่ร้ายคนนั้นคนนี้ใส่ร้ายนักข่าวใส่ร้ายพี่เดนะ ใส่ร้ายปั้นข่าวว่าพี่เดเป็นทนายความแม่แตงโมไปเข้าข้างคนบนเรืออะไรต่างใส่ร้ายก็ไปเรื่อยๆ เต็มไปหมดนะครับ ผมเป็นทนายแม่แตงโมผมก็ต้องเข้าข้างแม่แตงโมผมคงไม่ไปเข้าข้างคนบนเรือหรอกเพราะมันอยู่คนละฝั่ง เพราะฉะนั้นใครที่เที่ยวนั่งด่าผมทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะ วันดีคืนดีเกิดผมทนไม่ไหวก็จะส่งหมายศาลไปให้ นะเพราะนั้นก็พยายามมีปากก็อย่าสทรไปเรื่องสทรเสือกทุกเรื่องไปเรื่องนะไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรต่างๆก็เที่ยววิพากษ์วิจารณ์เข้าไปก็ระวัง นะครับอ่านะฮะ แล้วก็ คดีผู้กำกับโจ้ก็ให้ฟังหมอผ่าผ่าศพนะ หมอที่ผ่าศพแล้วก็พูดเรื่องจริงเพราะเขาเป็นคนผ่าส่วนหมอที่ออกทีวีโซเชียล อันนั้นเขาเรียกว่า อ่าเป็นหมอที่ให้ความรู้แต่ไม่ใช่หมอผ่าศพ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเชื่อต้องเชื่อหมอผ่าศพนะ นะครับอย่าไปเชื่อหมอที่เขาออกรายการโซเชียลอะไรพวกนั้นก็อันนั้นเป็นเรื่องของการให้ความรู้ ถ้าจะเอาความถูกต้องแม่นยำก็ต้อง ต้องฟังจากหมอผ่าศพ นะครับเข้าใจนะนะฟังจากคนที่เขารู้เห็นเหตุการณ์นะครับนะต้องเชื่อมั่นในการทำงานของหมอที่เขาผ่าศพไม่ต้องไปเชื่อพวกหมอโซเชียลหมอโซเชียลเขาให้ความรู้ อันนั้นไม่เป็นไรให้ความรู้แต่ว่าถ้าความแม่นยำเนื้อหาเนี่ยก็หมอผ่าศพก็จะรู้แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยให้สัมภาษณ์ นะ นะครับมีอะไรบ้างครับ หลายเรื่องหลายราววันนี้นะครับนะนะฮะ นะครับแล้วก็เรื่องประกันสังคมนะครับ เรื่องประกันสังคมที่ว่า มีการไปซื้อตึก เจ็ดพัน ล้าน ราคาประเมิน สามพัน ล้านส่วนต่างหายไป สี่พัน ล้าน นะครับหายไป สี่พัน ล้านนะครับนะลักชนกสสไอพรรคประชาชนก็สงสัยว่า มีการทุจริตหรือไม่มีการเอื้อประโยชน์ นะครับพรรคการเมืองบางพรรคไหมเพราะเจ้าของตึกเป็นลูกชายของ นะคณะกรรมการบริหารพรรคใหญ่ซึ่งเรารู้ว่าพรรคอะไรอ่ะ นะซึ่งมีที่ทำการอยู่หน้ารัชหน้าศาลอาญารัชดาก็มีอยู่พรรคเดียวผมขี้เกียจไปพูดถึงเขา นะเดี๋ยวเขาจะเกิดความเสียหายก็มีอยู่พรรคเดียวผมก็ไปออกกำลังกายที่จันทร์เกษมก็เห็นตึกเขาเนี่ย นะครับเราไม่ต้องไปพูดถึงเขาแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตตึกมันแพงจัง นะ เจ็ดพัน ล้านซื้อมามันคุ้มไหม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนะครับว่าการใช้เงินใช้ทองมันเป็นยังไง นะครับนะเรื่องเรื่องเรื่องใหญ่โตนะฮะเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เดย์ด้วยนะครับอ่านะครับอืมนะฮะ อ่านะฮะ ว่ากันไปนะครับสวัสดีกันทุกท่านนะนะครับอันนี้ก็พูดคร่าวๆไปก่อนนะครับ นะครับมีอะไรเนี่ย นะครับมีบริษัทไปปลูกทุเรียนทับป่าสงวนก็มีนะจะปลูกได้ยังไงนะครับ ปลูกทุเรียนทับป่าสงวนปลูกปลูกกันเป็นล่ำเป็นสันเลยเนี่ยไม่มีใครรู้เลยนะ นะทำกันแบบเปิดเผยปลูกทุเรียนทับป่าสงวนเนี่ยมันก็ต้องเส้นใหญ่ หนึ่งเส้นใหญ่ต้องเป็นนักการเมืองต้องเป็น ข้าราชการต้องเป็นนายทุนตังต้องเยอะเงินเยอะ มันถึงสามารถทำผิดกฎหมายได้แบบเปิดเผยนะครับพี่น้องครับข่าวสารพวกนี้เราต้องกระตุ้นเตือนให้พี่น้องประชาชนได้เห็นถึงว่า คือทุกวันนี้พอเราเป็นนักการเมืองเราเป็นข้าราชการ แล้วเราเป็นมีเงินมีทอง เราก็สามารถทำผิดกฎหมายได้ในประเทศไทยในเนี้ยมันก็ไม่มีใครกล้าทำอะไร นะเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดการกระทำที่มันผิดกฎหมายนะฮะ ว่ากันไปนะฮะ แล้วก็ผู้กำกับโจ้ เสียชีวิตคาเรือนจำ จะหาคนรับผิดได้ไหมความเห็นส่วนตัวผมว่ายากนะ ยากในการที่จะไปหาคนรับผิดได้ก็คงจะต้อง อ่าก็ก็ตายก็เสียชีวิตตามนั้นก็จบแล้วมันทำอะไรไม่ได้หรอกก็เป็นเรื่องการผูกคอตาย นะครับแล้วก็จะไปหาเจ้าท่งเจ้าที่มารับผิดอะไรผมว่ายากอ่ะ เพราะพยานหลักฐานไม่มีและป่านนี้ตำรวจยังยังไม่สามารถที่จะไปเอาหลักถงหลักฐานอะไรได้ผ่านมาตั้งไม่รู้กี่วันแล้ว นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องทำใจกันไปนะครับ ใครไปเสียชีวิตในคุกก็ไปตุยในคุกก็ต้องต้องยอมรับความจริงนะอยู่ในคุกก็เหมือนกับไปชดใช้กรรม นะนอกจากจะ ลำบากแล้วยังไม่มีปัญหากับนักโทษด้วยกัน นะครับแล้วก็ยังไปมีปัญหากับผู้คุมเรือนจำอีกก็ก็จบก็พูดง่ายๆก็ตายฟรีอ่ะ ก็คงไม่มีสามารถจะไปค้นหาว่าใครผิดได้หรอกนะเดากันล่วงหน้าเลยนะพยานหลักฐานมันหายากในเรือนจำอ่ะ ขนาดข้างนอกยังหาหลักฐานก็ไม่ได้เลย คดีแตงโม สามสี่ ปียังสืบสวนก็ไม่จบเลย นะครับนะคดีจะตัดสินวันที่ยี่สิบสามพฤษภาเนี่ยกรมสอบสวนคดีพิเศษกับคุณอัจฉริยะ ก็ยังค้นหาความจริงกันละ สามสี่ ปีนี่ไม่มีหลักฐานเหลือแล้วครับ เพราะฉะนั้นโอกาสจะไปเอาผิดเอาอะไรต่างๆนี่ก็ทำใจได้เลย นะครับแบบที่บิ๊กโจ๊กบอกนะสืบสวนไปก็เท่านั้นนะก็คงยากในการจะไปเอาใครมารับผิดรับโทษ นะครับเพราะนั้นก็ใครติดตามคดีก็ต้องรู้นะครับเหตุเกิดมัน สามสี่ ปีแล้ว หลักถงหลักฐานไม่เหลือคดีแตงโมก็คงยากคดีผู้กำกับโจ้ก็คงยากในการจะหาคนรับผิด ใครมันจะไปยอมรับนะว่าไปกดดันไปทำร้ายร่างกายจนเขาทำร้ายตัวเองจนถึงแก่ความตุยเนี่ยมันไม่มีใครยอมรับหรอก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยานหลักฐานหายากสิบเจ็ดปีที่แล้วสน.พหลโยธินลูกความผมเนี่ย นะถูกคุมขังอยู่ที่โรงพักแล้วก็ตำรวจเข้าไปกระทืบ นะครับอ้างว่าเออาอารวาสนะครับหลังจากนั้นพอเช้ามาก็แขวนคอ นะครับแล้วก็เสียชีวิตไปฟ้องร้องก็แพ้หมด นะศาลบอกว่าไม่มีพยานหลักฐานยืนยันว่าการตายเป็นผลมาจากการกดดันบีบคั้นจิตใจของตำรวจ ก็ยกฟ้องไม่ได้ไม่ได้อะไรสักบาทเงินทองก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคดีประเภทนี้มันมันหาสาเหตุการตายได้การการตายเนี่ยมันหายากเพราะมันอยู่ในความดูแลของเจ้าพนักงานเพราะฉะนั้นก็ พูดง่ายก็ตายฟรี นะตายแล้วไม่ได้ตังก็ลำบาก นะ มันอาจจะไปฟ้องแพ่งกรมราชทัณฑ์ได้นะครับในเรื่องที่ว่าปล่อยปละละเลยหรือเปล่านะนะครับไม่ไม่เข้มงวดไม่อะไรหรือเปล่าปล่อยให้ผู้กำกับโจ้ นะผูกคอจนตุยจนเสียชีวิต ทางแพ่งมันอาจจะพอจะไปตั้งรูปคดีได้หรือเปล่าก็ก็ญาติคนตายก็ลองไปปรึกษาทนายดูทนายใกล้บ้านท่านนะครับเพราะว่า ถ้า เอาคนมาขังไว้ขังเดี่ยวขังคู่แล้วแต่ นะราชทัณฑ์ก็มีหน้าที่ต้องดูแลความปลอดภัย นะครับยิ่งคนมีปัญหาโดนลงโทษอย่าง อย่างโจ้ถุงดำเงี้ยมันมีหน้าที่ต้องดูแลให้มันมากกว่านี้ไหม นะเรารู้ว่าเขาเป็นคนป่วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราปล่อยปละละเลยไหมปล่อยเราไม่ตรวจตาอะไรอย่างเข้มงวดเป็นพิเศษ เป็นเหตุให้เขาทำร้ายตัวเองจนถึงแก่ ความตุยเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องไปดูนะครับว่า ว่า กรมราชทัณฑ์ประมาทไหมถ้าประมาทก็ ก็ฟ้องได้เรื่องความรับผิดทางละเมิดของพนักงานเจ้าที่ก็ต้องไปฟ้องที่ ที่ศาลในคดีแพ่ง นะครับไปฟ้องที่ศาลในคดีแพ่งได้เข้าใจไหมฮะ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนนะครับทราบถึงสิทธิ์เช่นเราไป นะ ญาติเราไปติดคุกอยู่แล้วก็อยู่ดีๆก็ตายอย่างเงี้ย นะครับมันก็สามารถฟ้องกรมราชทัณฑ์ได้ถ้าเป็นเรื่องการจงใจหรือประมาทเลินเล่อ ไม่ดูแลปล่อยปละละเลยไม่ห้ามปรามไม่เอาใจใส่ไม่ป้องกันไม่มีวิธีการอะไรเงี้ย มันก็สามารถฟ้องร้องได้นะครับแต่จะชนะหรือแพ้ ก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานว่าเป็นการจงใจเป็นการปล่อยปละละเลยหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นการให้ความรู้นะ นะญาติใครติดคุกแล้วตายในคุกก็ นะส่งข้อมูลมาได้จะได้เอามานั่งเล่ากันให้ความรู้กับประชาชนนะครับ นะครับหรือถูกทำลงทำร้ายอะไรต่างๆนะครับมันก็ต้องมีพยานหลักฐานนะ นะครับมีพยานหลักฐาน นะครับนะมีพยานหลักฐานนะครับถ้าไม่มีพยานหลักฐานมีแต่ความเชื่อมโนคิดไปเองเลยอย่างทุกวันเนี้ย เราดูข่าวดูอะไรต่างๆนี่ก็มโนคิดไปเองคิดว่าเป็นแบบนั้นคิดว่าเป็นแบบนี้ นะครับนะนะฮะ มันก็ไม่ใช่พยานหลักฐานนะคิดไปเองนะไม่ใช่พยานหลักฐาน นะครับเอ่อนอกนั้นก็มีอะไร เอ่อมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะครับอืมนะครับปัญหา อ่าต่างๆก็เยอะแยะอืมนะครับ นะว่ากันไปนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่อง เอ่อนะครับคุยเรื่องอะไรนะครับ นะเราจะมาคุยกันเรื่อง อ่าสมาคมอ่าอ่าสมาคมฟุตบอล นะครับสมาคมฟุตบอลตอนนี้กำลังเป็นข่าวดังเลยเมื่อวานนี้มาดามแป้ง แถลงข่าวนะครับทั้งน้ำตา นะน้ำตาแตกเลยมาดามแป้งนะฮะ นะครับนายกสมาคมปัจจุบันเข้ามารับตำแหน่งได้ไม่นาน ปรากฏ ศาลฎีกามีคำพิพากษา ว่าสมาคมฟุตบอลแพ้คดี นะสยามกีฬาสปอร์ตนะครับนะไปบอกเลิกสัญญาก่อนกำหนดโดยที่เขาไม่ได้ทำผิดอะไรและศาลฎีกาพิพากษาว่า ให้ใช้ค่าเสียหายสามร้อยหกสิบล้านบวกดอกเบี้ยอีกสองร้อยก็ประมาณห้าร้อยหกสิบล้าน นะครับมาดามแป้งร้องไห้เลยเพราะอะไรจะเอาเงินที่ไหนมามาไปใช้หนี้เขานะ นะครับนะไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนเพราะว่าตอนเข้ามารับตำแหน่งมีเงินอยู่แค่ยี่สิบเจ็ดล้าน มีหนี้บานและทั้งเงินกู้เงินอะไรต่างๆนะครับนะก็ลำบาก เนี่ยลำบากเลยนะครับเข้ามามีเงินอยู่ยี่สิบเจ็ดล้าน มีหนี้อยู่หนึ่งร้อยสามสิบสองล้านกู้เงินจากฟีฟ่ามาหนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านต้องทยอยจ่ายเขาสิบปี นะครับครั้งอ่านะครับ อ่าครั้งละ ห้าแสน เหรียญ ยู เอส ทำไงเราไม่มีตังค์จ่ายแล้ว นะครับไปยกเลิกสัญญาเขาแล้วก็มาทำสัญญากับบริษัทแพลน บี ยาวไปถึงปีเจ็ดหนึ่งเรื่องลิขสิทธิ์การ ถ่ายทอดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเรื่องนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าไปบอกเลิกสัญญาเขาก่อนกำหนด นะครับ นะคราวนี้พอไป บอกเลิกสัญญาก่อนกำหนดเขาได้รับความเสียหายเขาก็เลยมีการฟ้องร้องกัน นะครับแล้วก็เรียกค่าเสียหายศาลฎีกา <coughs> นะครับนะอ่านะฮะอืม ศาลฎีกาก็พิพากษาให้สมาคมฟุตบอลแพ้คดีสามร้อยหกสิบล้านคดีถึงที่สุดแล้ว นะครับแล้วจะไปเอาเงินที่ไหนมาจ่ายนะครับ มาดามแป้งบอกว่า นะครับต้องใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราเจ็ดสิบหก ในการฟ้องไล่เบี้ย นะครับนะเดี๋ยวฟังนะครับวันนี้อาจารย์เดก็จะมาเล่าให้ฟังว่ามาตราเจ็ดสิบหกเป็นกฎหมายอะไรคือกฎหมายแพ่ง นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรับผิดของผู้แทนนิติบุคคลก็คือคณะกรรมการของนิติบุคคล มันเป็นสมาคมสมาคมเป็นนิติบุคคลเพราะฉะนั้นนายกสมาคมก็คือ พี่สมยศเนี่ยนะครับนะพี่สมยศหรือพลตำรวจเอกสมยศเนี่ยแกเป็นนายกสมาคมมาแปดปีแกเป็นเขาเรียกผู้แทนสมาคม นะก็คือผู้แทนนิติบุคคล นะครับไปบอกเลิกสัญญาเขาก่อนกำหนดและแพ้คดี นะครับนะดังนั้น จึงเกิดความเสียหายแก่สมาคมซึ่งเป็นนิติบุคคลมาดามแป้งบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเข้าที่ประชุมคณะกรรมการหรือสภากรรมการ แล้วจะมีมติว่าจะดำเนินคดีกับคุณสมยศ อดีตนายก สมาคมซึ่งเป็นผู้แทนนะฮะซึ่งในมาตรานี้เขาบอกว่าถ้าผู้แทนนิติบุคคลเนี่ยทำความเสียหายนะครับนะให้กับนิติบุคคลก็ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายนะ นะครับถ้า นิติบุคคลก็ต้องชดใช้ ค่าสินไหมทดแทน นะครับ พอหลังจากใช้เงินไปแล้วก็มีสิทธิ์ไล่เบี้ยจากผู้ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับนะก็คือพูดง่ายจะมีการฟ้องร้อง อพี่สมยศนายกสมาคมคนเดิม ว่าทำความเสียหายกับสมาคมส่วนจะทำความเสียหายจริงหรือไม่อย่างไรก็ต้องไปสู้สู้กันนะครับอันนี้รายงานข่าวประมาณนี้นะพี่สมยศก็ต้องไปต่อสู้ว่ากระทำการโดยสุจริตก็อันนี้ก็คือว่าเขาจะมีการไปจ่ายเงินจ่ายทองก่อน นะตามคำพิพากษาโดยไปเจรจากับทางเจ้าหนี้คือโจทก์ นะครับนะพอไปเจรจาเรียบร้อยแล้วสมมติจ่ายเงินไปร้อยล้านเขาก็ไปฟ้องไล่เบี้ย นะครับเงินที่จ่ายไปเนี่ยก็ไปไปฟ้องไล่เบี้ยเอาจาก คุณสมยศและคณะกรรมการ ที่เห็นชอบในการเลิกสัญญากับโจทก์หรือสยามสปอร์ตอะไรเนี่ยนะฮะนะครับนี่ก็คือเรื่องราวเพราะฉะนั้น ก็เปรียบเหมือนบริษัทเนี่ยเรามีคณะกรรมการบริษัทคณะกรรมการบริษัทปรากฏว่าอะไรไปเลิกสัญญาเขาทำให้บุคคลภายนอกเขามาฟ้องร้องและแพ้คดีคณะกรรมการพวกนั้นน่ะถ้าจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำความเสียหายก็ต้องรับผิด นะครับรับผิดนะฮะนะครับนี่ก็เป็นกฎหมายเรื่องผู้แทนนิติบุคคลก็คือมาตราเจ็ดสิบหก เข้าใจนะครับ นะครับก็เข้าใจนะครับเพราะว่าคุณสมยศนี่ก็โดนฟ้องไปด้วยเป็นจำเลยที่สองนะยกฟ้องเพราะเป็นการทำงานตามขอบวัตถุประสงค์ของสมาคมฟุตบอล เพราะฉะนั้นต้องไม่ไม่ต้องรับผิดเป็นการส่วนตัวแต่ว่าหลังจากสมาคมใช้หนี้โจทก์ไปแล้ว ก็ไล่เบี้ยก็คือจ่ายตังค์แล้วก็ไล่เบี้ยเหมือนผู้ค้ำประกันน่ะ นะจ่ายเงินให้เจ้าหนี้เสร็จก็ไปฟ้องลูกหนี้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไล่เบี้ย จ่ายเงินแทนแล้วไปฟ้องเรียกว่าไล่เบี้ย เข้าใจนะครับอันนี้ก็ให้ความรู้กันเข้ามากดไลค์กดแชร์กับอาจารย์เดนะเป็นไงความรู้นั่นไหมล่ะ นะนะใครสงสัยอะไรก็ลองเข้าไปดูนะ นะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราเจ็ดสิบหก เรื่องความรับผิดของผู้แทนทำความเสียหายให้นิติบุคคล เมื่อนิติบุคคลใช้เงินไปแล้วก็มีสิทธิ์ไล่เบี้ยเอาเงินคืน นะครับเพราะฉะนั้นบริษัทห้างร้านก็เหมือนกันนะ บริษัทเนี่ยพี่น้องประชาชนใครเป็นเจ้าของบริษัทกรรมการทำความเสียหายนะครับ นะครับนะทำความเสียหายนะฮะ นะก็ต้องชดใช้นะครับนะ นะครับเช่นนะนะเนี่ยเนี่ยถ้าไปทำความเสียหายเนี่ยถ้าอยู่ในขอบวัตถุประสงค์เนี่ยก็ไม่ต้องรับผิดเป็นการส่วนตัวแต่ว่า แต่หลังจากนิติบุคคลใช้หนี้บุคคลภายนอกไปแล้วเขาก็ไล่เบี้ยได้นะครับมาตราเจ็ดสิบหกเอาไปใช้ได้นะ แต่ถ้าเป็นบริษัทห้างร้าน ทำความเสียหายนะครับ และกรรมการบริษัทไม่ฟ้องผู้ถือหุ้นก็ฟ้องได้นะครับมีคำพิพากษาเยอะแยะมากมายนะครับเช่นฎีกาที่ แปดหนึ่งห้าเจ็ดทับหกหนึ่ง เป็นต้นนะครับ นะนะครับนะ หรือคณะกรรมการบริษัทใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริต นะครับนะนะครับเช่นทำสัญญาจัดซื้อจัดขายที่ดินให้แก่บุคคลหนึ่งแล้วแต่กลับจดทะเบียนโอนขายที่ดินให้อีกอีกบุคคลหนึ่งไปก็ถือว่าผิดสัญญาส่วนกรรมการถือว่าใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตก็ต้องร่วมรับผิดกับบริษัทฎีกาที่ ห้าห้าแปดทับสองห้าห้าสาม เพราะนั้น นะครับคณะกรรมการเนี่ยโดยหลักแล้วทำตามวัตถุประสงค์เนี่ยไม่ต้องรับผิดส่วนตัว นะเช่นบริษัทเป็นหนี้ไปซื้อของมาแล้วเบี้ยวไปจ่ายบริษัทก็รับผิดกรรมการไม่ต้องรับผิดส่วนตัว ยกเว้นมีเจตนาจะกลั่นแกล้งเขา นะครับนะนะ อืมเนี่ยขายที่ดินให้ นายกอไก่สิบล้าน แต่สักพักหนึ่งนายขอไข่มาซื้อสิบสองล้านแพงกว่าก็เลยให้ไปขายให้กับนายขอไข่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถือเป็นการกระทำที่ อ่าเป็นการผิดสัญญาและเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตก็คือเป็นการกระทำละเมิดอันนี้กรรมการต้องรับผิดส่วนตัวโดนฟ้องไปด้วย ฎีกาที่ ห้าห้าแปดทับห้าสาม นะครับต้องดูว่าลักษ